ละครชีวิตรัก ลูกสาวไฝดำตอนที่หก จากความเดิมตอนที่แล้ว วิวกับต้นตาลตัดสินใจคบหากันเป็นแฟน ทั้งคู่มีความสุขมาก ต้นตาลเองก็มีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับปุ๊กโกะเสียอีก และวันนี้ทั้งคู่ก็ชวนกันมาตกปลา ตกเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรกินดีคะพี่ต้นตาล ต้มยำดีไหมล่ะ ไม่ได้กินอาหารไทยมาตั้งนานแล้ว พูดแล้วคิดถึงแม่ ฝีมือการทำกับข้าวของแม่ไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะอาหารประเภทต้มยำแล้วก็ยำวุ้นเส้น พูดแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะวิว ใช่ใช่น้าใบหม่อนทำอาหารอร่อยมาก ทำอร่อยทุกอย่าง แต่แม่ของวิวสิ ทำไข่เจียวเคยไหม้ยังไง ก็ไหม้อย่างนั้นค่ะ <laughs> แม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน วีรกรรมของน้าลิลลี่ ที่ปลอมตัวมาเป็นคนใช้ หลอกเอาข้อมูลของน้าพีท พูดแล้วก็ขำนะคะ แม่ทาตัวเป็นวันๆ ทำได้ยังไงก็ไม่รู้ ความอดทนสูงชะมัด ทาตัวดำทั้งวันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ก็เหมือนวิวแหละ ที่ใส่แว่นทำผมฟูจนพี่จำไม่ได้ ถ้าจำได้แล้วจะยังไงคะ ก็จีบอะสิ ฮึแสดงว่าพี่ต้นตาลรักคนที่หน้าตาไม่ได้ดูจิตใจเลยนะ หญิงสาวย่นจมูกแล้วชวนเขาไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้ ต้นตาลนอนหนุนตักแล้วหยอกเย้า มองแรกๆมันก็ต้องมองความสวยก่อนสิ แล้วเราค่อยไปศึกษานิสัยใจคอ แต่วิวของพี่ทั้งสวยทั้งดี ปากหวานเกินไปแล้วนะคะ รู้ได้ยังไงว่าหวานยังไม่ได้ชิมเลย ไม่เอาไม่ชิมค่ะ รอเรียนจบก่อนถึงจะได้จูบแรก รอไม่ได้ก็ไปเลยปะ ไล่จริงๆเลยนะ ถ้าพี่ไปขึ้นมา แล้ววิวจะร้องไห้ขี้มูกโป่ง โถเอ้ย ไม่เห็นจะสน คนอย่างวิวไม่ร้องไห้ง่ายๆหรอก โดยเฉพาะเรื่องผู้ชาย จะบอกให้ หญิงสาวย่นจมูกแล้วหัวเราะเสียงใส ปากบอกไม่สน แต่ถ้าต้นตาลไปจริงๆ เธอก็คงได้ร้องไห้โฮแน่ๆ ปุ๊กโกะหาทางเอาตัวและหัวใจของต้นตาลกลับมา วันนี้หญิงสาวจึงวางแผนร้าย แกล้งป่วยไปเรียนไม่ไหว โทรศัพท์มาออดอ้อนออเซาะให้ต้นตาลมาหา พี่ต้นตาล ปุกโกะไม่สบาย ลุกไม่ขึ้นเลย พี่มาหาปุกโกะหน่อยได้ไหมคะ พี่ตามหมอให้เอาไหม เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า เป็นไข้หรือว่าปวดท้อง บอกพี่มาสิ ปวดหัวค่ะ ปวดมากเลย ปุกโกะกลัวหมอพี่ก็รู้ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าพี่ต้นตาลจะใจร้ายใจดำ แวะซื้อยามาให้ปุกโกะไม่ได้ ปุกโกะก็จะนอนตายมันอยู่ตรงนี้คนเดียวนั่นแหละ เอาล่ะ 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 เดี๋ยวพี่จะซื้อยาแวะเข้าไปให้ ทำใจดีๆไว้ก่อน ว่าแล้วต้นตาลก็ซื้อยาที่ร้านยาเข้าไปให้ปุกโกะถึงที่ห้อง หญิงสาวไอคอกแคกนอนสมชวนน่าสงสาร <coughs> โอ๊ย เสียงไม่มีเลยอะค่ะพี่ต้นตาล เมื่อคืนนี้เป็นไข้คนเดียวทั้งคืนเลย ป่วยเป็นอะไรล่ะ ทำไมไม่ยอมไปหาหมอฮะ กลัวอะไรกันนักกันหนากับหมอล่ะ ปุกโกะเป็นโรคคิดถึงพี่ต้นตาลค่ะ ตรอมใจ พี่ต้นตาล เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกปุกโกะ เราเลิกกันแล้วนี่ แต่พี่บอกว่าแค่ทำตามเดิมพันของยายวิวเท่านั้น แล้วเราค่อยกลับมาคืนดีกันทีหลัง ใช่ พี่บอกปุกโกะไปแบบนั้น แต่ปุกโกะปฏิเสธนี่นา พี่จำได้ ก็ตอนนั้นโกรธ ปุกโกะแค่โกรธแล้วก็ประชดพี่ จะจริงจังอะไรกันนักหนาล่ะ ปุกโกะยังรักพี่นะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะพี่ต้นตาล ปุกโกะออดอ้อนแล้วแกล้งเป็นลม ต้นตาลตกใจ อุ้มเธอขึ้นมา แล้วปุกโกะก็แอบถ่ายรูปส่งไปให้วิว โอ๊ย ลุกไม่ขึ้น แขนขาอ่อนแรง พาปุกโกะไปนอนบนเตียงหน่อยนะคะ ปวดหัว เดินไม่ไหวเลยอะค่ะ พี่บอกแล้วว่าให้ไปหาหมอหาหมอจะได้รู้ว่าเป็นอะไร ตัวก็ไม่เห็นจะร้อนเลย มันปวดปวดอยู่ข้างในลึกๆนี่คะ ก็เลยตัวไม่ร้อน อย่าทิ้งปุกโกะไปนะคะ ปุกโกะกลัวว่าหลับแล้วจะไม่ตื่น อ่ะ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 ก็ได้ พี่จะอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าปุกโกะจะตื่น ขอบคุณนะคะพี่ต้นตาล ไม่มีใครดีกับปุกโกะเท่าพี่ต้นตาลอีกแล้วล่ะ ปุกโกะยิ้มร้ายแล้วแอบส่งข้อความหาวิว ตอนนี้เขาอยู่กับฉัน เสียใจด้วยนี่ยะ เรากลับมาคืนดีกันแล้ว ตอนนี้เขาอยู่กับฉัน เสียใจด้วยนี่ยะ เรากลับมาคืนดีกันแล้ว หนอย ไอพี่ต้นตาล บอกฉันว่าวันนี้จะทำรายงานก่อนจบกับเพื่อน มันน่าเจ็บใจนัก คิดเหรอว่าฉันจะง้อ ดี นายไปเฝ้าสาวใช่ไหม ฉันก็จะไปกับหนุ่มๆเหมือนกัน ว่าแล้ววิวก็ชวนหนุ่มคนหนึ่งที่เคยมาจีบเธอไปเที่ยวไนท์คลับด้วยกัน เธอร้องเพลง เต้นรำ สนุกสนาน และโพสต์ลงเฟซบุ๊กเป็นระยะระยะ ทุกห้านาทีเลยก็ว่าได้ ทำให้ต้นตาลที่นั่งเฝ้าปุกโกะหลับอยู่ เห็นเข้าก็เจ็บใจ นี่มันวิวนี่ แอบหนีเที่ยวเหรอ น้อย เธอตายแน่ยายวิว พี่ต้นตาลจะไปไหนคะ แฟนพี่หนีเที่ยว พี่ขอตัวก่อนนะ จะไปเอาตัวมาลงโทษให้หนักก่อน อย่าไปนะ พี่ต้นตาล พี่ต้นตาล ไอ้ไอ้โง่ทอดสะพานให้ขนาดนี้แล้วยังไม่ข้าม ต้นตาลไม่ฟังเสียง รีบวิ่งออกไปทันที แล้วข้อความจากวิวก็ส่งมาหาปุกโกะเช่นกัน ถ้าเขาไม่มาหาฉัน แปลว่าเขาเลือกเธอ แต่ถ้าเขารีบมาหาฉันแล้วหึงด้วย แปลว่าเขาเลือกฉันนะจ๊ะ ปุกโกะ บาย หืมนางวิว นางบ้า นางมารหัวขน นางทุเรศ สารพัดนาง นางบ้า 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 คอยดูนะ ฉันจะต้องเอาพี่ต้นตาลกลับมาเป็นของฉันให้ได้เลยคอยดู ทางด้านวิว ออกมาจากไนท์คลับ เจอกับต้นตาล ที่วิ่งกระหืดกระหอบมาแต่ไกล มาถึงเขาก็ต่อว่าเธอ วิว ทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไง ทำแบบไหนอะคะ ก็ออกมาเที่ยวกับผู้ชายแบบนี้ไง แถมยังโพสต์ลงเฟซบุ๊กทุกห้านาที ไม่คิดหรอว่าพี่จะรู้สึกยังไง ทำไมคะ ทีพี่ล่ะ ยังแอบไปเฝ้าแฟนเก่าตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แล้วก็บอกวิวว่าจะไปทำรายงานจบกับเพื่อน ก็ปุกโกะเขาไม่สบาย พี่ก็นั่งทำรายงานอยู่ในห้องของปุกโกะไม่ได้ทำอะไรกันเลย พี่สาบานได้เลยนะว่าพี่รักวิวคนเดียวยายปุกโกะไม่สบาย แต่ส่งข้อความมาอวดวิวได้เนี่ยนะ แผนตื้นๆ แค่นี้ถ้าพี่ไม่รู้ก็ไปกินหญ้าเลยไป ฮะ ปุกโกะแกล้งป่วยงั้นเหรอ พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ ก็พี่ตกใจเห็นเขาเป็นลมนี่นา ยังไงก็เคยคบกัน ถึงไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันได้นะ พี่ขอโทษนะ ไม่หาย ไม่หายโกรธ ทำยังไงถึงจะหายล่ะ ให้วิวขี่หลังจากที่นี่ไปถึงห้องพักเลย ได้อยู่แล้ว แล้วก็ช่วยวิวซักผ้า ทำกับข้าวให้กินหนึ่งอาทิตย์ด้วยเลย ได้อยู่แล้วจ้ะ ดี ถ้าทำอีก วิวจะเลิกคบพี่จริงๆด้วย จ้ะจ้ะจ้ะ ไม่ทำแล้วจ้ะ พี่สาบาน งั้นพี่ก็เดินเร็วๆ อย่าช้า วิวอยากกลับบ้านแล้วไปพักผ่อน จ้า สั่งมาเลยจ้ะ นาทีนี้วิวของพี่อยากจะได้อะไร พี่ทำให้หมดเลย ให้คลานสี่ขาเป็นหมาก็ได้นะ ดี ถ้าอย่างนั้นวิวจะให้พี่คลานเป็นสี่ขาเป็นหมาเลย คอยดู จบไปแล้วนะคะสำหรับลูกสาวไฝดำตอนที่หกค่ะ น้องๆชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ช่องต้นสนฟิล์มนะคะ ตอนนี้ลงเอาไว้สองเรื่องแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูเข้าไปรับชมช่องต้นสนฟิล์มด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมช่อง SIMSTORY ด้วยล่ะ มีหลายช่องหลายเรื่องเลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า